ผมยังจำได้ดีวันที่ผมบังเอิญเจอรูปถ่ายใบหนึ่ง ในกล่องเก่ามันเป็นภาพที่ผมยืนอยู่กลางป่า ท่ามกลางกลุ่มคนแปลกหน้า ที่ไหนกันแน่นะทำไม ภาพนี้ถึงดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ผมลืมไปแล้วคำถามเหล่านี้ทำให้ผมต้องตามหาเบื้องหลัง ของภาพนี้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเรื่องราวนี้ยังควรเวียนอยู่ ในใจผมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัย ตอนที่ 97 ผมเจอรูปถ่าย ที่มีผมยืนอยู่กับคนแปลกหน้าฉากที่หนึ่งปลายทางแห่งความลับเสียงกระซิบของลมหนาวพันป่าเขียวขจี ผมยืนอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่งในเทือกเขาเพชรพระอูมาเสียงดังของแมงป่อง และเสียงจิ้งจอกร้องผสมกันเป็นเพลงหนึ่งที่ก้องกังวาน ในยามค่ำคืน สายตาจับจ้องไปยังความมืดมิดที่ปกคลุมพื้นราบด้านล่างฝ่าเท้าของผมรู้สึกเย็นเยือก จากความชื้นในอากาศขณะเดียวกันในใจผมก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น และความอยากรู้อยากเห็นผมเดินลงจากยอดเขาอย่างระมัดระวังในมือถือไฟฉาย ที่ส่องแสงไปตามเส้นทางลับซับซ้อนผมรู้ดีว่าการเดินทางเข้าสู่ป่าเขียวนี้เต็มไปด้วยอันตรายไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมที่ซุกซ่อนอยู่ในพุ่มไม้หรือลำธารลึก ที่อาจพาให้จมน้ำได้ง่ายๆ แต่ทุกอย่างมันช่างน่าตื่นเกินกว่าจะรอช้าเสียงจิ้งจอกร้องคำรามดังขึ้นเบื้องหลังผมหยุดกึก รู้สึกได้ถึงสายตาสิ่งมีชีวิตรอบตัวที่ซ่อนอยู่ ในความมืดผมพลิกไฟฉายส่งแสงเข้าไปในป่าบังเอิญเห็นเงาบางอย่างสั่นสะเทือนอยู่ ในพุ่มไม้ใกล้ๆเสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัวผมค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ ความกลัว และความสงสัยก็ถาโถมเข้ามาในใจทันใดนั้น เสียงหัวเราะเย้ยหยัน ก็แทรกเข้ามาในความมืดสองตาของผมเบิกกว้าง เมื่อภาพที่ไม่คาดคิดปรากฏต่อหน้าเป็นภาพถ่ายเก่าๆ ซึ่งดูเก่าแก่และดูเหมือนจะมีความลับซ่อนอยู่ ในนั้นภาพถ่ายเป็นภาพสีจางๆ ที่ดูเก่าแก่กว่าความทรงจำของผมหลายสิบปีผมเห็นตัวเอง ยืนอยู่ในภาพนั้น ตอนที่ผมยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ กับใครคนหนึ่งที่ไม่ใช่ใครที่ผมรู้จักคนแปลกหน้า ที่มองมาที่กล้องด้วยสายตาอ่อนโยนแต่สิ่ง ที่ทำให้ตกใจคือใบหน้าของผมในภาพนั้นดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติผมรีบคว้าถ่ายรูปนั้น ขึ้นมาดูใกล้ๆขณะที่เสียงแปลกๆยังคงลอยเข้ามา ในหูเสียงราวกับเสียงหัวเราะของเด็กในป่าส่องแสงไฟให้ชัดขึ้นผม ก็พบว่าผมยืนอยู่กับคนแปลกหน้าที่หน้าตาไม่เหมือนใครผู้หญิง ในภาพมีรอยยิ้มบางๆ แต่ดวงตากลับเป็นประกายวาบวับราวกับมีไฟไหม้ ในดวงแก้วเธอแต่งกายด้วยผ้าฝ้ายโบราณและมีรอยตำหนิ บนใบหน้าชวนให้รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ ในภาพนี้จังหวะนั้นเองน้ำเสียงหวานแสนลี้ลับ ก็ดังขึ้นจากความมืดรู้ไหมภาพนี้คืออะไรผมหันซ้ายหันขวา แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนอกจากเสียงลม และเสียงจิ้งจอกที่ยังคงร้องให้กลายเป็นเพลงบรรเลง ในหัวใจผมรีบเก็บภาพถ่ายใส่ในกระเป๋าเสื้ออย่างรวดเร็วแล้วหันหลังออกจากจุดนั้นทันที แต่ในใจยังคงมีคำถามมากมายทำไมภาพนี้ถึงอยู่ ในป่าแห่งนี้และใครกันที่ถ่ายภาพนี้ที่สำคัญทำไมผมถึงอยู่ ในภาพนั้นด้วย แต่แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขณะที่ผมเดินทางออกจากป่าฝนเริ่มตกลงมาอย่างหนักจู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆจากด้านหลังเสียงดังอึกทึกเหมือนสัตว์ใหญ่กำลังเดินตามผมมา ผมรีบเร่งฝีเท้า หลบเข้าไปในถ้ำใกล้ๆในความมืดมิดของ ผมชะโงกหน้าเข้าไปดูสายตาเห็นบางอย่างกลุ่มค้างคาวจำนวนมากที่บินว่อนอยู่บนเพดานถ้ำเสียงแปลงๆของกลุ่มค้างคาวผสม กับเสียงลมหายใจของตัวเองมันเป็นสัญญาณว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว ในที่แห่งนี้แต่ใครกันที่รออยู่ในความมืดทันใดนั้นผม ก็ได้ยินเสียงลมหายใจอีกครั้ง เป็นเสียงที่ชวนให้น่าเกรงขาม และน่าขนลุกเสียงนั้นนำพาให้ผมรู้สึกได้ถึงสิ่งลี้ลับบางอย่าง ในถ้ำแห่งนี้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิด ที่รอคอยใครสักคนมาส่งความลับแล้วจึงเป็นคำถาม ที่ค้างคาใจภาพถ่ายนั้นคืออะไรกันแน่ และผมคือใคร ในภาพนั้นฉากที่สองความลับในถ้ำเสียงฝนซ่า และสายลมหนาวพัดเสียดสีกับหนังถ้ำที่สูงชันอย่างรุนแรงผมยืนอยู่ ในความมืดสนิทของถ้ำลึกในป่าเขียวชอุ่มของเพชรพระอุมาหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองใหญ่ขา แทบไม่ยังก้าวไปต่อได้ก้อนหินและเศษหินหล่นลงมาจากเพดานถ้ำด้วยเสียงดังสนั่นเป็นระยะเสียงนั้นลึกจากลำธารเบื้องล่างกระทบกันเสียงก้องกังวานสร้างความตื่นเต้น และความหวาดกลัวผสมกันอย่างบอกไม่ถูกผมควานหาไฟฉาย จากกระเป๋าแล้วเปิดมันขึ้นแสงสว่างจ้าผมเดินเข้าไป ในถ้ำอย่างระมัดระวังขณะที่สายตาผมกล้าหาญไปตามเส้นทาง ที่คดเคี้ยวและเต็มไปด้วยไอน้ำความรู้สึกว่ามีใครบางคนรออยู่ ในความมืดมันชัดเจนขึ้นทุกทีเสียงหัวใจเต้นรุนแรงราวกับจะระเบิดออกมานอกกรอบ ในระยะที่ผมก้าวเข้าปลิกขึ้นเหลือบไปเห็นภาพหนึ่ง ที่วางอยู่บนพื้นหินภาพเก่าแก่ที่ดูเหมือนจะตกอยู่ ในความมืดมิดของถ้ำมานานนับ10 ปี ผมรีบเดินไปหยิบภาพขึ้นมาดูทันใดนั้น หัวใจของผมก็แทบหยุดเต้นภาพนี้เป็นภาพเก่าแก่ ที่ดูเก่าเกินกว่าจะคาดฝันได้ในความคิดมันเป็นภาพสีซีดจางของคนคนหนึ่งผม เองตอนยังเด็กอ่อนๆ ยืนอยู่ในภาพกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ดูแปลกตาไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนแปลกหน้า ที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนในภาพผมยืนอยู่ข้างๆ กับผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งกายด้วยผ้าฝ้ายโบราณใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่ดวงตากลับเปล่งประกายวาววับราวกับไฟที่ซ่อนอยู่ในโพรงลึกผมสังเกตเห็นรอยแผลเป็นบางแห่ง บนใบหน้าเธอแต่ก็ยังคงดูอ่อนโยนในท่าที แต่ความตกใจไม่ได้จบแค่ตรงนั้นเสียงลมหายใจเบาๆ จากด้านในถ้ำก็ส่งกลิ่นอายของความลึกลับ และอันตรายเข้ามาผมได้ยินเสียงขยับของอะไรบางอย่างเสียงขบเคี้ยวของสัตว์ร้ายที่ซ่อนอยู่ในความมืดมันเป็นเสียง ที่หดหู่และน่าสะพรึง กลัวจะเป็นเสียงของสัตว์ร้ายตัวนั้น หรืออะไรลี้ลับก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่ ในที่ปลอดภัยอีกต่อไปเต็มไปด้วยความรู้สึกอยากรู้และหวาดกลัวผมทนไม่ไหวที่จะเปิดไฟส่องไปในความมืดอีกต่อไปกวาดไฟฉายไปตามผนังและพื้นถ้ำ แต่สิ่งใดที่ผมเห็นก็ทำเอาหัวใจผมแทบหยุดเต้นอีกครั้งมีเงาบางอย่างเคลื่อนที่เร็วมาก ในมุมหนึ่งของถ้ำมันดูเหมือนร่างเงาใหญ่แวบผ่านไปอย่างรวดเร็วร่างนั้นช่างผิดไป จากสิ่งที่มองเห็นในภาพถ่ายอย่างสิ้นเชิงมันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ผสมผสานระหว่างสัตว์และมนุษย์ด้วยขนาดที่ใหญ่เกินธรรมดาออกกว้าง และแขนขาที่ยาวกว่าปกติผมกับไฟฉายส่องตรงไปยังเงานั้นแต่กลายเป็นว่านั่นคือภาพลวงตาหรือไม่ก็เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืดผมดันใจให้กล้าขึ้นและก้าวเข้าไปใกล้เงาในทันทีแต่พอผมเดินเข้าใกล้เงานั้นก็หายวับไป ในพริบตาทำให้ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเล่นเกมซ่อนแอบกับผู้ลึกลับในถ้ำแห่งนี้อยู่จริงๆเสียงกรีดร้องของสัตว์ป่าดังก้องไปทั่วทำให้ผมต้อง หยุดชะงักผมรู้ดีว่าการที่ผมเจอภาพนี้และสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในความมืดอาจเป็นมากกว่าความบังเอิญเป็นสัญญาณของสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้มานานแสนนานผมเก็บภาพถ่ายนั้นไว้ในกระเป๋าเสื้ออย่างรวดเร็วแล้วเตรียมตัวจะออกจากถ้ำแต่ เมื่อผมหันหลังกลับก็ต้องหยุดชะงักกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าผมเป็นประตูหินโบราณ ที่ปิดสนิทแต่ในเวลานั้นกลายเป็นว่าสีของประตูนั้นดูเปลี่ยนไปเป็นสีดำคล้ำและดูเหมือนมีรอยร้าวรอบๆขอบเหมือนกับว่ามันกำลังรอให้ใครสักคนมาปลดล็อกความลับของมันอยู่ในใจผมรู้สึกหนาวเย็นและไม่คาดฝันแท้จริงแล้วภาพถ่าย ในมือผมมันคืออะไรแล้วใครเป็นคนถ่าย และอะไรซ่อนอยู่ในความมืดในถ้ำนี้กันแน่ฉากที่3ปริศนาแห่งความมืดเสียงลมพัดแรงโกรกรูเข้าในถ้ำไฟฉายในมือผมส่องแสงวูบวาบเป็นประกาย ทำให้ความมืดข้างหน้าเหมือนมีภาพลวงตาเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาใบหน้าของ ผมเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเดินเข้าไปในใจกลางถ้ำที่เต็มไปด้วยปริศนาเสียงหายใจของตัวเอง และเสียงหายใจของสัตว์ป่าระยะไกลเป็นบรรยากาศที่อัดอั้น จนแทบหายใจไม่ออกผมยืนอยู่ใจกลางถ้าหลังจากที่เก็บภาพถ่ายเก่าแก่ไว้ ในกระเป๋าเสื้อแล้วคืนนั้นมันเต็มไปด้วยความรู้สึกปนกันระหว่างความหวัง กับความกลัวแบบไม่รู้จบรูปถ่ายนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ตามหลอกหลอนความคิดของผมมานานแล้วมันช่างแปลกประหลาด และน่ากลัวในเวลาเดียวกันด้วยความอยากรู้ผมจึงเหลียวมองไปยังรอบๆอีกครั้งทันใดนั้น เสียงบางอย่าง ก็แทรกขึ้นเสียงเหมือนเสียงไฟที่ลุกไหม้ในลำคอเสียงนั้นเป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่มาจากความมืดรอบข้างกลิ่นของความชื้นและกลิ่นดินเก่าๆก็พัดเข้ามากระทบหมูกเสียงหัวเราะนั้นช่างน่าขนลุกและชวนขนลุกแถมยังแผ่วเบา แต่ก้องกังวานไปในหูอย่างไม่น่าเชื่อผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากแล้วพยายามสังเกตสิ่งรอบตัว จู่ๆ ก็เห็นแสงวูบวาบสะท้อนมาจากด้านสุดของถ้ำเป็นประกายแสงสีทอง ที่ดูไม่ปกติชวนให้ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นทางออกจากความมืดนี้ผม จึงรีบเดินตรงไปยังจุดนั้นแต่ขณะเดินผมก็รู้สึกได้ถึงสายตาติ่งของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ในความมืดเหมือนกันกับตอนที่ผมเจอภาพแถวเรียบร้อยแล้วที่ปะปนอยู่ในความรู้สึกกลัวและความอยากรู้อยากเห็นขณะเดียวกันเมื่อถึงปลายทางที่แสงสว่างจ้ารออยู่ผมเบิกตากว้างออสนั่นคืออะไรเป็นห้องขนาดใหญ่มากบนพื้นเต็มไปด้วยเศษผ้าปะปนกับเศษหินและเศษไม้เก่าๆมีต้นเทียนไข ที่ดับสนิทอยู่เต็มพื้นมีเสียงน้ำหยดลง จากเพดานเป็นระยะทำให้ดูเหมือนว่าห้องนี้เป็นที่ซุ่มซ่อนของบางสิ่งบางอย่างและตรงกลางห้องมีแท่นหินเก่าแก่ตั้งอยู่ในแท่นนั้นวางอยู่ด้วยสิ่งหนึ่งเป็นกล่องไม้โบราณแกะสลักลวดลายซับซ้อนราวกับงานฝีมือของช่างโบราณแต่สิ่งที่ทำให้ผวาก็คือภาพในกล่องนั้นมันเป็นภาพ ที่ผมแทบไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้เห็นภาพถ่ายนั้นเป็นภาพสีซีดจางเหมือนกำลังร่วงโรยตาม กาลเวลาแต่สิ่งที่อยู่ในภาพช่างน่าขนลุกเป็นภาพของผมตอนยังเด็กนั่นแหละแต่คนที่อยู่ข้างๆผมกลับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเธอแต่งกายด้วยผ้าฝ้ายโบราณหน้าตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ดวงตะเลงประกายวับวับราวกับมีสิ่งลึกลับซ่อนอยู่ภายในผม รู้สึกช็อกจนใจแทบหยุดเต้นความรู้สึกที่รุมเร้าผมอยู่ตอนนั้นมันหนักแน่นเกินคำบรรยายถามตัวเองว่า ทำไม ผมถึงมาที่นี่ทำไมถึงมีภาพของผมตอนยังเด็กอยู่ ในกล่องนี้ทำไมผู้หญิงในภาพถึงดูเหมือนจะรู้จักผมเป็นอย่างดี แต่เดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆก็มีเสียงกระซิบอ่อนหวานจากความมืดด้านหลังผมเสียงนั้นแผ่วเบา แต่ชวนให้หวาดหวั่นมันพูดว่าเจ้าคิดว่าเรื่องราวมันจบแค่ตรงนี้ใช่ไหมผมรีบหันไปมอง แต่ในความมืดก็ไม่มีอะไรปรากฏอยู่กับกลายเป็นว่าผมได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆแทรกขึ้นมาจาก ด้านข้างเป็นเสียงหัวเราะของใครบางคนที่ซ่อนอยู่ในความมืดนี้เองผมรู้สึกได้ว่าทุกอย่างในห้องนี้เต็มไปด้วยปริศนาบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในกล่องไม้ใบนี้ และในภาพถ่ายนั้นก็เป็นคำถามที่ไม่อาจตอบได้ง่ายๆเสียงน้ำหยดลง บนพื้นดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นจังหวะที่ชวนให้ใจหยุดเต้นผมรู้ดีว่าต่อจากนี้ไปความจริง หรือความลับที่ซุกซ่อนอยู่ในห้องลึกลับนี้อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยรู้มาและคำถามสุดท้ายที่ค้างอยู่ ในใจผมก็คือถ้าผมเปิดกล่องนี้ออกดูแล้วความจริงมันจะเปิดเผยไหมหรือจะทำให้ทุกอย่างยิ่งปริศนาขึ้นกว่าเดิมฉาก ที่ 4 ปริศนาในเงามืดผมวิ่งออกมาจากถ้ำอย่างรวดเร็วมือยังคงถือภาพถ่ายเก่าเก็บไว้เหมือนกับสมบัติ ชิ้นสำคัญที่สุดในชีวิตจิตใจตอนนี้เต้นระรัวไม่แพ้หัวใจ ที่ไม่หยุดเต้นผมยังไม่ทันตั้งตัวก็มีเสียงหัวเราะแผ่วเบาแต่เย็นเยียบลอยตามลมมโหเสียงนั้นเหมือนเสียงเด็กน้อย แต่แฝงไปด้วยความเย็นเยือกที่ทำให้แสบร้อนในใจผมวิ่งลงเขาอย่างสุดแรงแต่ในใจดันนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้ผมเก็บภาพ ในกระเป๋าเสื้อให้ดีแล้วแท้ทำไมตอนนี้กลายเป็นว่ามันอยู่ ในมือคำถามที่ลบใจไม่หยุดไหลเสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นอีกคราวนี้ชัดเจนขึ้นราวกับมี ใครหลายคนหัวเราะพร้อมกันในความมืดผมตกใจจนกลั้นหายใจหยุดชะงักอยู่ตรงเชิงเขาเห็นเงาใครบางคนเคลื่อนเข้ามาในแสงจันทร์สลัวสลัวบนยอดเนินอยากรู้ไหมเสียงนุ่มหวานแสนลี้ลับดังขึ้น จากความมืดขณะที่ผมกำลังหันหาเสียงก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือเสียงของผู้หญิงคนนั้นที่ผมเคยเห็นในภาพถ้าเป็นเสียงของเธอจริงๆก็แสดงว่าเธออาจจะอยู่ใกล้ๆนี้ก็ได้ผมแอบกลืนน้ำลายกลัว แต่ก็อยากรู้ไปพร้อมกันอยากรู้อะไรผมถามเสียงสั่นๆเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้งแล้วเสียงของ เธอก็เล่าภาพนั้นมันไม่ใช่แค่ภาพธรรมดามันคือคำใบ้ของบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในป่าแห่งนี้คำพูดนั้นปลุกความอยากรู้อยากเห็นของผมให้ลุกโชนขึ้นแค่คำเดียว ก็เหมือนได้เปิดประตูเข้าสู่ความลับอันน่ากลัวผมรีบก้าวเข้าไป ในเงามืดแต่ในใจก็ร้อนรนคล้ายกับมีอะไรบางอย่างรออยู่ในรอบข้างเสียงเดินช้าๆของใครบางคนพอใกล้เข้ามา ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นผู้หญิงในภาพถ่ายเป็นร่างบางๆแต่งกาย ด้วยผ้าฝ้ายสวมใส่แบบโบราณผมยังจำสีหน้าและรอยยิ้มของเธอ ในภาพได้ดีเธอยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าเขามองตรงมาที่ผมด้วยสายตาอ่อนโยนแต่ก็เต็มไปด้วยความลับเธอเป็นใครกันแน่ผมถามยากๆใจเต้นแรงขึ้นเป็นทวีคูณเธอคือผู้ที่รู้ความลับทุกอย่างของป่านี้เสียงของเธอแผ่วเบาภาพนี้บอกเรื่องราว มากกว่าที่เห็นในตาแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญที่จะพาเจ้ากลับไปยัง ที่ที่เจ้าต้องไปผมไม่เข้าใจแต่ก็รู้ดีว่ามันเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่ตามหาอยู่แน่นอนผมจ้องมองภาพในมือแล้วก็รู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่แค่ภาพ ธรรมดาดาเพราะในภาพนั้นผมเห็นตัวเองตอนยังเป็นเด็กแต่ก็มีผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วยในภาพนั้น ด้วยทันใดนั้น ผิวหนังรอบตัวของผมก็รู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาเสียงลมพัดผ่านใบไม้กลายเป็นเสียงหวีดร้องของสิ่งลี้ลับบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปในพริบตาเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวกำลังถูกลากเข้าสู่โลกแห่งความลับ อันน่ากลัวเสียงจากความมืดก้องขึ้นอีกครั้งเจ้าต้องเลือกถ้าจะค้นหาเรื่องจริงต้องกล้าก้าวเข้าไป ในความมืดและเปิดเผยความลับในภาพนี้แล้วทันใดนั้นเองเงา ในความมืดก็เคลื่อนไหวช้าๆใกล้เข้ามาใบหน้าของใครบางคนปรากฏขึ้นอย่างช้าๆด้วยรอยยิ้มที่ดูคล้ายจะเย้ยหยันผมมองอย่างใจสั่นใครกันที่ยืนอยู่ ในเงามืดแล้วปริศนาในภาพนี้คืออะไรมันคือกุญแจ หรือกับดักกันแน่ในใจผมเหลือบไปมองภาพถ่ายอีกครั้งแล้วก็ผมถามสุดท้ายที่ไม่อาจละความสงสัยได้ภาพนี้คืออะไรแล้วใครคือผม ในภาพฉากที่5คำตอบในความมืดเสียงลมพัดแผ่วเบา ในความมืดคำถามและความลึกลับในใจผมยังคงก้องอยู่ไม่หยุดเหมือนเสียงของความจริง ที่รอดูจะเปิดเผยแต่ในตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายหรือไม่ ก็กลายเป็นปริศนาอันใหญ่อีกชิ้นในใจผมเสียเองผมเดินช้าเข้ามา ในบริเวณที่รอบข้างเต็มไปด้วยเงามืดและเสียงฝีเท้าของตัวเอง ที่สนั่นหวั่นไหวในความเงียบ การเดินเข้ามาในใจกลางของปริศนาผมรู้สึกได้ว่าทุกสิ่งรอบตัวมันเป็นเหมือนเวทีที่รอการเปิดโปงความจริงให้โลกรู้ บนแท่นที่ผมเคยเห็นต่อไปในห้องสุดท้ายมีแสงไฟสลัวสลัวส่องลงมาจากเพดานมัน เป็นประกายระยิบระยับเหมือนกลุ่มดาวผสมผสานกับแสงจันทร์ผมเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าวมือสั่นด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวนี่คือผมเอ่ยเสียงแผ่วเบา แต่ใจในตอนนี้เหมือนลอยขึ้นสูงกว่าท้องฟ้ารู้สึกเหมือนทุกสิ่ง ในชีวิตมันเชื่อมโยงกันอย่างไร้ที่สิ้นสุดแล้วว่าภาพ ที่ผมก็ช่างน่าประหลาดใจเป็นกล่องไม้เก่าแก่ ที่แกะสลักลวดลายซับซ้อนรอบตัวมัน แต่สิ่งที่ผมสนใจที่สุดคือสิ่งที่อยู่ ในกล่องนั้นผมหยิบกล่องออกมาอย่างระมัดระวังเปิดฝาออกช้าๆ ความรู้สึกกลัว และอยากรู้ปะปนกันจนแทบควบคุมไม่ได้ภายในกล่องเป็นภาพถ่ายสีซีดจาง แต่เต็มไปด้วยความหมายและความลึกลับภาพนั้นเป็นภาพของผม ในอดีตที่เคยเลือนไปแล้วผมยืนอยู่ ในภาพกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักดี แต่ในสายตานั้นเต็มไปด้วยความสุขและความอ่อนโยนที่สำคัญคือเธอคือผู้หญิง ในภาพที่ผมเคยเห็นในถ้ำจังหวะเดียวกันนั้นเสียง จากด้านในของความทรงจำก็ว่ากลับมาเสียงของเธอ ที่พูดว่าเจ้าคือคนเดียวที่สามารถปลดปล่อยปริศนานี้ได้ และภาพในกล่องก็เหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่เชื่อมโยงความจริงทั่วทั้งป่าและอดีตของผม แต่ความจริงที่ทำให้ผมแทบล้มทั้งยืนคือภาพนี้ไม่ใช่แค่ภาพธรรมดามันเป็นภาพ ที่บอกเล่าเรื่องราวของจักรพรรดิที่ซ่อนตัวอยู่ ในป่านี้ใช่แล้วผมรู้แล้วว่าเรื่องราวของผมไม่ได้เริ่มต้น จากเมื่อวานแต่ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในภาพเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ซ่อนอยู่ในป่านี้มายาวนานนับร้อยปีระหว่าง ที่ผมกำลังสับสนและพยายามรวมชิ้นส่วนของปริศนาผืนป่า ก็เริ่มเร็วแสงจากดวงดาวบนฟ้าก็ลดลง จนกลายเป็นความมืดสนิทที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยและเสียงลมเบาๆ เป็นครั้งสุดท้าย ในความมืดผมได้ยินเสียงในใจว่าครั้งนี้ เป็นหน้าที่ของผมเองที่จะต้องเปิดเผยความจริง แต่ก็รู้ดีว่าคำถามสุดท้ายที่ต้องตอบคือใครกันคือคน ที่ถ่ายภาพนี้แล้วความลับในภาพนี้จะเปิดเผยออกมาได้จริง หรือไม่หรือว่ามันเป็นกับดัก ที่ซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจแสงสุดท้ายของคืนส่องผ่านไปสายลมพัดแผ่วเบาพอผมเบิกตากว้าง ก็รู้สึกได้ว่าทุกอย่างรอบตัวมันช่างเต็มไปด้วยคำถาม แต่คำถามเดียวที่ยังค้างคาใจผมก็คือถ้าข้อมูล ในภาพนี้คือกุญแจแล้วคนในภาพคือใครกันแน่